สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ คำว่าศูนย์นั่นคืออากาลิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก เมื่อทุกคนมาที่นี่แล้วต้องน้อมกายน้อมใจเราเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เพราะที่นี่คือวัดพระปฐมเจดีย์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากประจำจังหวัดนครปฐมของเรา สูดหายใจเข้าไป น้อมกายน้อมใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายของหนูก็คือวูบวาบไหม ร้อนวูบวาบไหม นั่นเรียกว่าปัจจตัง สิ่งเหล่านี้มีแต่วิญญูชนเท่านั้นจะรู้ วิญญูชนแปลว่าเป็นมนุษย์เป็นปกติ มนุษย์ที่เป็นวิญญูชนบอกให้หยุดก็ต้องหยุด บอกให้นั่งก็ต้องนั่ง บอกให้ยืนก็ต้องยืนแปลว่าต้องรู้ภาษา ไม่ใช่เสียงร้องเป็นนกกระจอกนกกระจิบอยู่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่เรียกว่าวิญญูชน